สำหรับจังหวัดสกลนครผมมองดูแล้วน่าจะเป็นจังหวัดที่มีโอกาสดีทีเดียวที่จะเป็นโมเดลต้นแบบของประเทศไทย
วันที่ 11 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมานี้ ดร.ปราโมทย์ ภูมิพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร กล่าวเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเรียนรู้ตัวตนจากกีฬาอีสปอร์ต โดยนายสันติ โหลทอง นายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย นำทีมวิทยากรบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญด้านกีฬาอีสปอร์ตกว่า 13 ท่าน มาอบรมให้ความรู้ในครั้งนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อสันติโหลทองครับ เป็นนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยครับ เจตนารมณ์ของสมาคมเนี่ยเราตั้งใจจะจัดแข่งสร้างเสริมบุคลากรทำให้นักกีฬาทีมชาติประสบความสำเร็จ และสร้างความรู้ด้านกีฬาอีสปอร์ตเข้าสู่ข้อมูลพื้นฐานของประชาชนทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงรู้สึกได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทางจังหวัดสกลนครโดยเฉพาะท่านนายกชินวรนะครับนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตจังหวัดสกลนครเชิญแห่งประเทศไทยเข้ามาที่สกลนครนี้ได้ทำการบรรยายและทำสัมมนาเชิงปฏิบัติการครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชินวร ตยาคนนท์นะครับ ชื่อต้อมนะครับ นายกสมาคมอีสปอร์ตจังหวัดสกลนครนะครับ ครูนะครับก็เป็นคนที่ดูแลเด็กๆ และปัญหาของสังคมเนี่ยก็คือเด็กติดเกม มีปัญหาการใช้เกมที่ สนุกเพลิดเพลิน แต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ ถ้าคุณครูของจังหวัดสกลนครเข้าใจ คุณครูก็สามารถจะไปควบคุมเด็กได้ เข้าใจเด็ก แล้วก็เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์จากเกมมาสู่ตัวเด็ก และอะไรที่เป็นโทษจากเกม คุณครูก็จะได้ควบคุม
นายชินวร ตยังขนน นายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตสกลนครกล่าวว่า การอบรมในครั้งนี้จะเป็นการส่งเสริมพัฒนากีฬา และฟื้นฟูการจัดกิจกรรมด้านกีฬาอีสปอร์ตระหว่างสถานศึกษาและหน่วยงานที่สนใจ โดยการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการเล่นกีฬาอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เรียกว่ากีฬาอีสปอร์ต เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการสร้างอาชีพและรายได้นำความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องไปถ่ายทอดและนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนนักศึกษาอย่างสร้างสรรค์และเป็นไปในทิศทางที่เหมาะสม
เราจึงเชิญชวนที่ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมฟังเราบรรยายในวันนี้ครับเล่นเกมไปกับเราด้วยแต่ไม่ให้เล่นเกมเพื่อความสนุกอย่างเดียวเราจะบอกนิยามของสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในแต่ละขั้นตอนสาขาอาชีพที่มีอยู่ในนั้นนะครับรวมไปถึงต่อยอดไปว่าก่อนหน้าที่จะไปเป็นอาชีพเนี่ยคนที่สนใจอีสปอร์ตควรจะมีพื้นฐานอะไรมาบ้าง
เราก็ไม่เคยเล่นเกมแต่ว่าเราก็คือเขาจะมีเทคนิคให้เราไม่เขินอายแล้วก็ วิทยากรเขาก็ช่วยเหลือเรานะคะ ในการที่บอกว่าเราควรจะพูดแบบนี้นะคะค่ะสามารถที่จะไปต่อยอดได้เลยนะคะ เพราะว่าเด็กเด็กทุกวันนี้นะคะชอบในเรื่องการเล่นเล่นเกมอยู่แล้ว แต่ว่าแค่เขาไม่รู้ว่า จะทำประโยชน์หรือสร้างอาชีพยังไง นะคะ เราก็ต้องให้ครูเนี่ยมีความรู้เพื่อที่จะไปสอนเขานะคะว่าเส้นทางสู่ เกมเนี่ยสูงสุดของเขาคืออะไรนะคะ เป้าหมายของเขาก็คือ อาจจะเป็นอาชีพหรืออาจจะเป็นนักกีฬาทีมชาติอย่างเงี้ยนะคะ พัฒนาต่อไปได้ค่ะ
สำหรับจังหวัดสกลนครผมมองดูแล้วน่าจะเป็นจังหวัดที่มีโอกาสดีทีเดียวที่จะเป็นโมเดลต้นแบบของประเทศไทยนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าทางภาครัฐจะประกาศอะไรมาเนี่ยประชาชนแล้วก็หน่วยงานต่างๆขานรับเป็นอย่างดีโควิดก็ปลอดภัย 100%นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะลดทอนปัญหาเด็กติดเกมเนี่ยอนาคตผมเชื่อว่าสกลนครจะลดปัญหานี้จะหายไป
ผมคิดว่าคุณครูเนี่ยกลับไปเนี่ยคงจะไปทำชมรม ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเด็ก แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยเขาได้แสดงออกได้เล่นเกมอย่างมีขอบเขตอย่างถูกต้องภายใต้การดูแลของคุณครู และคุณครูก็จะนำพาเด็ก ชาวสกลนคร ไปเป็นนักกีฬา ไปเป็นนักแคสเกม ไปทำอะไรก็ได้ที่จะสร้างอาชีพในวันข้างหน้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมากมาย ผ่านตัวเด็ก เป็นอาชีพของคนรุ่นใหม่ ผ่านคุณครูที่ควบคุมอย่างดีดูแลอย่างดีครับ
การอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น 192 คน เป็นครูผู้สอนในโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนครจำนวน 137 คน และสังกัดหน่วยงานภายนอกจำนวน 55 คน